เอาละครับผมก็ขอสวีดัสสวัสดีเพื่อนชาวแฟนเกม Ni no Kuni กันอีกเช่นเคยกันนะครับผมใน part นี้นะครับผมก็จะพาทุกคนนะครับไปหาสัตว์เลี้ยงแล้วก็อาวุธระดับสี่ดาวกันนะครับว่าทั้งสัตว์เลี้ยงและอาวุธสี่ดาวเนี่ยเราสามารถหาได้จากไหนกันบ้างแล้วสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกนะครับต้องร้านนี้เลย Over Top Up นะครับสะดวกประหยัดรวดเร็วนะครับและถูกกว่าเราเติมเองแน่นอนครับสำหรับท่านใดที่สนใจลิงก์ร้านนะครับอยู่ใต้คลิปนี้อยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up เมื่อเราไม่ต้องการสุ่มหรือว่าใครไม่มีตั๋วสุ่มหรือว่าเพชรสุ่มไม่เพียงพอนะครับเราสามารถไปหาจากจุดอื่นได้เช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวจะมาดูกันนะครับว่ามีจุดอะไรกันบ้างครับที่จะทำให้เราได้รับสัตว์ เลี้ยงแล้วก็อาวุธระดับสี่ดาวกันไปนะครับเรามาเริ่มอันดับแรกกันเลยดีกว่านะครับอันดับที่ง่ายที่สุดเลยนะครับให้ทุกคนกดไปที่ทางสามขีดด้านขวามือนะครับก็ไปจากนั้นครับก็ไปที่คำว่า อิมาเจน นะครับคลิกจากนั้นให้ทุกคนไปคำว่าฟักไข่นะครับในโซนนี้ครับเรามีโอกาสได้รับไข่สัตว์เลี้ยงตั้งแต่หนึ่งดาวจนถึงสี่ดาวกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีอย่างมากนะครับอันนี้จะเป็นบันทึกการฟักไข่ของผมนะครับแหมผมคลิกให้ดูนี่นะฮะก็เห็นว่ามีการได้รับไข่สัตว์เลี้ยงหลากหลายดาวเนาะแล้วก็มีอันที่เป็นสี่ดาวนะครับแล้วก็สามดาวซึ่งสี่ดาวที่ผมได้นะครับเป็นของธาตุมืดกันเลยนะเว้ยทุกคนนี่เป็นตัวนี้นะครับไดโนเซรัสนะครับเป็นธาตุมืดสายโจมตีนะฮะโอ้สี่ดาวนะเว้ยทุกคนธาตุมืดนะ แล้วก็ธาตุแสงนะครับก็จะเป็นน้อง ทานตะวันนะครับฮานาฮาชินะครับตัวนี้ได้มาสองตัวแล้วนะครับเป็นแบบสามดาวเนาะ random ได้แต่สังเกตว่าตรงโซนนี้ครับมันมีโอกาสให้เราเลือกนะครับว่าเอ้ยเราจะภาวนาหรือว่าอธิษฐานอะให้ได้อืมซึ่งผมเคยอธิษฐานเมื่อคืนก่อนนะครับไม่ได้นะครับแต่วันนี้ใน stream นะครับก็อธิษฐานจนได้เจ้าตัวนี้มานะครับซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีมากๆเลยเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองอธิษฐานกันดูนะครับอ่าคลิกเข้าไปมันจะเป็นหน้าต่างอย่างนี้ครับเราสามารถ refresh ตรงนี้ได้นะก็กด refresh ไปเลยปุ๊บ ก็จะตรงนี้ก็จะถูกเปลี่ยนไปนะครับถ้าใครอยากได้ตัวไหนเราก็ติ๊กไปถ้าเราไม่ต้องการครับเรากดฟักไข่ตรงนี้ไปเลย อ่าแล้วเราลองอธิษฐานตัวนี้ละกันถ้าเราติ๊กอธิษฐานครับเราก็ต้อง เสียเงินเพิ่มนะครับในการฟักเป็น หนึ่งพัน เนาะคลิกเข้าไปอ่าอีกสิบนาทีนะครับบอสเวิลด์จะปรากฏเนาะโอเคในโซนนี้ครับผมเอาเป็นสามดาวแล้วกันอ่าแล้วอันนี้ฟองนี้ขวาสุด refresh ไป โอ้ไม่โผล่เลยเอาเป็นธาตุไฟแล้วกันจากนั้นเราก็ทำการกระชับเวลาได้โดยการลดเวลาเนาะใช้นาฬิกาทรายทั้งหมดสิบสองขวดนะครับลดเวลาสองชั่วโมงลดเวลาไปปุ๊บ อ่านี่ก็ฟักไข่ออกมา แล้วก็โอ้ย ถ้าเป็นอย่างนี้ครับไล่ตรงข้ามที่เราอธิษฐานครับมันจะเป็นการว่าอธิษฐานไม่สำเร็จนะครับตัวนี้เราก็จะไม่ได้ไปก็ใช้วิธีแบบนี้ครับไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะมีตัวที่เราต้องการเนาะ refresh ไปนะครับ นี่ก็เกมไม่มีตัวที่เราต้องการก็ไม่เป็นไรครับ กดปล่อยไป แล้วก็ใช้วิธีนี้ไปเรื่อยๆนะครับสำหรับใครที่แบบว่ามีนาฬิกาทรายเยอะก็ใช้วิธีนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะได้ตัวระดับสี่ดาวไปนะครับผม อ่านี่จะเป็นเรื่องของการ ฟักไข่นะครับผม และในส่วนต่อมานะครับนั่นคือโซนของอาวุธนะครับสำหรับใครที่อยากได้อาวุธโดยที่เราไม่ต้องไปทำการสุ่มนะฮะเราสามารถได้รับมาด้วยวิธีการสองวิธีนะครับ อันดับแรกเลยครับก็คือการที่เรา ไปทำการผลิตอาวุธขึ้นมา ซึ่งการผลิตอาวุธนะครับ เราสามารถกดที่แจ้งเตือนตรงนี้นะฮะแล้วก็ไปที่คำว่าผลิตอุปกรณ์ป้องกัน แล้วก็ teleport ไปเลยปึ้ง เมื่อ teleport มานะครับผมตัวละครของเรานะฮะจะทำการวิ่งไปหาจุด craft นะครับเห็นไหมจุดนี้นะ หางแมว แมวอยู่เต็มเลยนะครับ จะเป็นเรื่องของการสร้างอาวุธนั่นเอง จะมีเรื่องของการผลิตอาวุธ แล้วก็เครื่องป้องกัน แล้วก็ผลิตประดับนะครับ แล้วก็ไปที่โซนอาวุธ อ่ะเข้าตีก่อน นะฮะ นี่ก็เป็นโซนอาวุธนะครับ ผมผลิตอีก สามสิบสาม ครั้งเนี่ย ผมก็มีโอกาสได้รับ สาม ดาว หนึ่ง ชิ้นนะครับ หรือว่าเราจะคลิกไปดูได้นะครับ ถ้าผลิตครบ สองร้อย ครั้ง จะการันตี สี่ ดาว หนึ่ง ชิ้น หรือใครผลิตนอกนั้นนะครับ อาจจะมีโอกาสออก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะได้อาวุธ สี่ ดาวไปนะครับ ก็เป็นอาวุธทั่วไปแล้วทั้งอาวุธแล้วก็เครื่องประดับ ซึ่งวัตถุดิบพวกนี้ครับ เราสามารถได้รับจากการที่เราไปทำการปล่อยบอทฟาร์มได้นะครับ ในโซนที่เป็นของท้าทายแล้วก็ Chaos Field นะครับ ในโซนนี้นะ ก็สามารถนำไปปล่อยในที่นั้นได้นะครับ และการปล่อยใน Chaos Field นะครับ เราจะได้รับเจ้าแร่ Territe มาด้วยนะ แล้วก็ได้ประดับที่เป็น สอง ดาวและ หนึ่ง ดาวมาเหมือนกันนะครับ ผมก็ไปทำการปล่อยแล้วก็ได้ประดับมา แล้วก็นอกเหนือจากนั้นครับ เราก็จะมีโอกาสที่เราจะได้รับ gem แล้วก็สมุด skill ที่เป็น เรียกว่า passive skill นะหรือว่า active skill อะไรพวกนี้ครับ เราสามารถได้รับพวกนั้นมาด้วยอีกทางหนึ่งเหมือนกันนะครับ ก็ปล่อยฟาร์มตัวส่วนนี้ แล้วถ้าอยากได้รับเพิ่มเป็นพิเศษนะครับผมเราสามารถกดน้ำยาคูณไปได้นี่จะเป็นน้ำยาตรงนี้นะครับ ก็คือเพิ่มโอกาสได้รับหินวิญญาณ monster แล้วก็พวกหินอัปเกรดต่างๆครับ บวก เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง นะป่ะเดี๋ยวเรามาลองทำการสร้างกันดูนะครับ ว่าผมจะมีโอกาสได้สี่ดาวหรือเปล่า อ่าเราเริ่มด้วย อาวุธละกันอ่าอาวุธการันตีสามสิบสามเนาะ ไปกันเลยนี่สามสิบเอ็ดชิ้น โอ้โห ไม่มีกล่องลุงเลยเหรอปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ได้สามดาวมาหนึ่งชิ้นนะครับผม หน้าต่อไปหน้าต่อไปมีสีอะไรบ้าง โอ้ยมีสีฟ้ามาด้วย สีฟ้าระดับไหนอะ โอ้ยสีดาว เฮ้ย สีดาวธาตุไฟ สวย นะฮะ ปุ๊บกดต่อครับ ปุ๊บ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 เฮ้ยสีฟ้าอีกชิ้นหนึ่ง เป็นอะไร โอ้ยได้สองดาวนะครับอันนี้ได้ไปสามดาวธาตุมืด แล้วอย่าลืมนะครับว่ามีโอกาสได้รับอาวุธพื้นฟ้าด้วยนะครับจะเป็นสี่ดาวนะครับทุกคน นะฮะ โอ้ยเจ๋งอยู่นะผมสร้างอีกสองครั้งนะครับเราก็จะได้รับสามดาวนะครับนี่ก็มันรวมกันนะแล้วเอาไปลงของโซนป้องกันแล้วกันนะครับเพราะว่าป้องกันผมยังไม่มีสี่ดาวนะครับจากนั้นเราก็สร้างป้องกันกันต่อนะ นี่การันตีแล้วนะสามดาวหนึ่งชิ้นกดไป ผมพอใจแล้วผมได้อาวุธสีดาวเฮ้ยมีสีทองมาด้วยทองนี้น่าจะเป็นการันตีไหม สามดาวสามดาวปุ๊บโอ้โห ไอ้สีทองมาทำไมเนี่ยคิดว่าจะได้อาวุธระดับสูงซะอีกปุ๊บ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 พื้นฟ้าอื ไม่ได้รับพื้นฟ้าไปนะครับผมอ่ะเหลือเวลาห้าทีฟรีบอสจะเกิดขึ้นนะครับเราก็ค่อยไปฟรีบอส นี่ตอนนี้เราได้อาวุธสี่ดาวมาโอ้ ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับว่าตอนนี้ผมต้องการอาวุธสี่ดาวมากๆเลยธาตุไฟนะครับผม นี่ก็ได้รับไปแล้วหนึ่งชิ้นนะครับที่เป็นธาตุไฟนั่นเองก็สามารถใช้วิธีนี้ในการหาอาวุธไปได้นะครับสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าจะหาอาวุธจากไหนนะครับซึ่งสายฟรีจะเป็นปัญหาอย่างมากเลยนะว่าเอ้ยผมจะทำยังไงดีนะครับซึ่งวิธีนี้จะเป็นวิธีที่เราสามารถหาอาวุธดาวสูงๆมาใส่กับตัวละครตัวเองมาใส่ให้ สิ่งต่างๆเนาะแล้วก็หาไข่อิมาเจนนะครับหรือว่าสัตว์เลี้ยงสีดาวนั่นเองเพราะว่าผมก็ได้จากส่วนนี้มาค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะครับแล้วก็จะได้เรื่องของการอัพเรื่องของผลงานด้วยแล้วก็พวก monster ในโซนนี้นะครับก็อัพไปนะครับนี่พวก นักสะสมนะครับเวลาเราทำอะไรสำเร็จนะครับพวก achievement ต่างๆก็จะได้รับไปนะครับ อ่ะอันนี้จะเป็นโซนของการ craft นะครับและส่วนต่อมาครับจะเป็นโซนของการหาตั๋วไปสุ่มนะสำหรับใครที่อยากจะหาตั๋วไปสุ่มนะครับสามารถหาได้จากจุดไหนกันบ้างหลักๆเลยครับผมก็ไปที่ตรงตำราอัศวินนะครับที่เข้าไปนะแล้วก็ไปคำว่าตำราฝึกฝน ตนนะฮะในโซนนี้ครับมันจะมีเรื่องของตำราฝึกฝนเบื้องต้น เนาะในโซนนี้เบื้องต้นจะเป็นเรื่องของอาวุธนะครับเวลาเราเคลียร์ความสำเร็จทุกอย่างไปครับเราจะได้รับตั๋วสุ่มด้วยนะครับเมื่อเราเคลียร์ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยนะได้มาสิบใบกันเลยทีเดียวเว้ยทุกคนซึ่งเยอะมากๆอ่ะยังไม่พอนะครับในโซนต่อมาครับในโซนที่เป็นของอีเวนต์นะฮะก็จะมีเรื่องของการทอยลูกเต๋าในกิจกรรมเนี้ยซึ่งระยะเวลากิจกรรมของลูกเต๋าเนี่ยเหลืออีกประมาณสิบสองวันเราคลิกเข้าไปครับ นะครับทุกครั้งที่เราวนรอบลูกเต๋าครับครบหนึ่งรอบเราจะได้ของรางวัลไปหนึ่งชิ้นและเราวนครบไปเรื่อยๆครับจนครบแปดรอบเราจะได้รับตั๋วสุ่มอีกสิบชิ้นกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งลูกเต๋าเนี่ยเราสามารถสุ่มฟรีได้วันละสองครั้งแล้วก็ทำ quest แล้วได้รับลูกเต๋ามาอีก สาม quest นั่นเองนะครับก็จะรวมเป็นวันละห้าครั้งทอยไปถ้าใครดวงดีทอยได้แปดแต้มไอ้ทอยได้หกแต้มอะไรเงี้ยหมุนหมุนหมุนไปอ่ะครบรอบเร็วครับก่อนสิบสองวันก็ได้แปดรอบเนี่ยเราก็จะสามารถได้รับไปนั่นเองนะครับเพราะว่าผมพยายามหมุนได้วันละรอบนะวันละรอบรอบครึ่งโดยประมาณนะเว้ยทุกคนก็ประมาณนี้นะฮะก็วิธีก็ได้รับตั๋วไปไปเดี๋ยวเราไปทำการ สุ่มกันหน่อยละกันนะครับโหดวงผมเริ่มมาแล้วขอลองไปสุ่มโดยการใช้เพชร สามร้อยเพชรกันดู ว่าจะได้หรือเปล่าผมกดข้าม cutscene ไปเลยเนาะกดไปนะฮะไม่ ไม่ ถ้าได้ของนะครับ มันจะเป็นการแบบมี emotion แบบมาเปิดกล่องนะครับ ถ้าเราได้นะไปกล่องที่สองโอ้ยไม่มาเลยครับทุกคน เงียบกริบเลย เป็นสองดาวนะครับ และกล่องสุดท้าย โอ้ได้เป็นสามดาวนะครับ ได้เป็นธาตุน้ำสามดาวนั่นเองนะฮะ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับวิธีการหาอุปกรณ์แล้วก็หาสัตว์เลี้ยงระดับสูงๆนะครับ ซึ่งวิธีเหล่านี้ครับสามารถไปทำกันได้นะครับ สายฟรีใช้วิธีนี้ใน